สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเป็นเช้าของวันพุธที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Your Friend is a Doctor นะครับ สวัสดีนะครับพี่มนต์ครับ คุณพอพิษครับ วันนี้จากเมื่อวานไม่ได้มาออกรายการไป 1 วันนะ พอดีทำอะไรแล้วมันรู้สึกมันไม่ทัน <laughs> มานั่งคุยก็จะคุยรีบๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มาคุยกับเพื่อนๆเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยผมจะคุยในเรื่องของยาลดคอเลสเตอรอลนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับ ขอบอกว่าให้พูดนะ เมื่อวานอาจารย์ปุ๋มมาที่คลินิกนะ ก็บอกว่าพูดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะ เดี๋ยวนี้จะพูดเรื่อง Statin ให้ฟังนะครับ แล้วก็ในหัวข้อ topic นี้จะใช้ชื่อว่ายาลดไขมันตัวนี้นะ มันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะ เพราะว่า Statin เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อน Statin คือยาลดไขมันนะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย Statin เช่น atorvastatin simvastatin เป็นต้น เดี๋ยววันนี้จะคุยชื่อให้ฟังด้วยนะครับ แต่ว่ายากลุ่มเนี่ยมันเป็นยาที่ โดยส่วนใหญ่เอาเป็นหมอโดยปกติเนี่ยนะฮะ แพทย์แผนปัจจุบันนะ ร่ำเรียนมาทางศาสตร์ทางตะวันตก โดยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเห็นดีเห็นงาม เอางี้แล้วกัน ค่อนข้างเห็นดีเห็นงามกับการกิน Statin ในรายที่ควรจะกินนะ แต่นะครับก็จะมีแพทย์อีกกลุ่มหนึ่งนะ ซึ่งก็จะมีหลักฐานนะบอกว่า ไขมันเนี่ยไม่น่ากลัวนะ ไขมันไม่น่ากลัว โดยเฉพาะบางคนเนี่ยเป็นสายแบบคีโตเลยนะ ก็จะไม่ได้กลัวเลยกับไขมันสูง เพราะฉะนั้นแพทย์กลุ่มนี้นะครับ ก็จะบอกมองว่า Statin เนี่ยไม่ดี และไม่จำเป็นนะต่อร่างกายนะครับ อันนี้ต้องบอกกันนะว่ามันมีการ เขาเรียกว่า argument discussion กันอยู่ในเรื่องนี้พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในวันนี้นะผม เองเนี่ยผมจะคุยในแง่ของแพทย์แบบทั่วๆไปแพทย์สมัยใหม่นะ ซึ่งสาระที่ผมสรุปมาให้ฟังในวันนี้เนี่ยผมได้มาจาก Mayo Clinic Staff นะครับ ก็คือเป็นบุคลากรเป็นแพทย์ที่อยู่ที่ Mayo Clinic นะสรุปว่ามาเขียนเกี่ยวกับว่า Statins are these cholesterol lowering drugs right for you นะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะ อันนี้ได้ข้อมูลนี้จาก Mayo Clinic นะครับ เอาละวันนี้มาฟังกันนะ พี่วันเพ็ญมาแล้ว คุณวีนามาแล้ว คุณศินีนาถมาแล้ว และท่านอื่นๆ สวัสดีนะครับ เอามาก็เข้ามานะครับ เอามาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเอง <laughs> นะ Statin เนี่ยนะครับเป็นยาที่เราเอาไว้ใช้ในการลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับนะโดยกลไกการออกฤทธิ์ของยา Statin เนี่ยนะครับเขาไปบล็อกนะไปหยุดไอสารต่างๆนะครับที่จะเอามาสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานี่กลไกมันแค่นี้เองนะครับก็คือหยุดไม่ให้สร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นนะครับ นะ ซึ่ง คอเลสเตอรอลไอตัว Statin เนี่ยนะครับใน Mayo Clinic เนี่ยนะครับเขาบอกว่า มันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่การลดคอเลสเตอรอลเท่านั้นนะ แต่ยาตัวนี้เนี่ย Statin เนี่ยนะครับสามารถที่จะ ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และโรคอัมพฤกษ์ได้ด้วยนะครับนะลดโอกาสเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคอัมพฤกษ์ได้ด้วยและนะครับในหลอดเลือดเนี่ยหลอดเลือดของคนที่มีระดับของ plaque เรียก plaque นะเป็น plaque อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยนะครับที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันอุดตันง่ายหรือมันหลุด plaque เนี่ยถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยมันจะไปปลิวไอตัว clot มันจะปลิวไปไกลแล้วไปอุด ตามที่ต่างๆได้เนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาพบว่า Statin เนี่ยสามารถที่จะทำให้ plaque เนี่ยนะ เขาเรียกว่า stabilize คือมันเหมือนกับว่ามันไม่หลุดง่ายไม่แตกง่ายนะประมาณนั้นไม่แตกง่ายนะครับเห็นไหมประโยชน์ของ Statin นะในการแพทย์สมัยใหม่มีเยอะทีเดียวนะ ทีนี้ Statin เนี่ยนะครับอ้าวหยิบชื่อยาขึ้นมาดูหยิบชื่อยาขึ้นมาดูอ้าวอาจารย์ปุ่มเข้ามาแล้วนะครับหยิบชื่อยามาดูนะครับใครกินอยู่อ้าวผมจะพูดเฉพาะชื่อ generic name ก็แล้วกันนะ atorvastatin ตัวนี้ก็ใช้เยอะนะที่ผมเองก็ใช้เยอะนะครับ fluvastatin lovastatin นะครับ rosuvastatin นี่ก็ใช้เยอะนะ simvastatin นะคุณศินินาถบอกว่าทาน B statin 10 มิลลิกรัมวันละ1เม็ดนะได้ดีคุมได้ดีนะครับ B statin นี่รู้สึกจะเป็นตัว simvas นะครับเป็น simvastatin นะครับ นะมียา statin ที่ไปรวมกับยาอื่นก็มีนะเพราะว่าคนแน่นอนคนที่เป็นไขมันโลหิตสูงเนี่ยก็มักจะเป็นโรคอื่นๆด้วยใช่ไหมครับเช่นเอาตัว atorvastatin ไปบวกกันกับ amlodipine นะกลายเป็นยาตัวหนึ่ง amlodipine ฟังไปแล้วใช่ไหมยาลดความดัน นะพอเอา amlodipine ไปบวกกับ atorvastatin เป็นเม็ดเดียวนะคนไข้กินง่ายเลยการบริหารยาง่ายมากเพราะเรากินเม็ดเดียวนะครับลดทั้งคอเลสเตอรอลลดทั้งความดัน ยาตัวนี้ชื่อ Caduet นะครับนะก็มีใช้นะครับก็มีใช้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า คุณควรจะกินหรือเปล่านะคุณควรจะกินหรือเปล่านะจริงๆคนที่เขาก็ตอบอย่างนี้เขาบอกว่าคนที่ควรจะกินไอตัว Statin เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ2เรื่อง 2เรื่องหลักๆก็คือ1ระดับไขมันของคุณนะมันสูงหรือเปล่า นะระดับไขมันนะมันสูงหรือเปล่า และเรื่องที่2ก็คือว่าคุณมีความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหรือเปล่า นะโรคหลอดเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดเกี่ยวกับหัวใจโรคหลอดเลือดของสมองนะถ้าคุณมี2อย่างนี้ครบเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าหาหมอแบบแผนปกติแผนปัจจุบันที่ไม่ใช่ alternative มากนะครับผมเชื่อว่าคุณหมอจะจ่าย Statin ให้นะครับนะถ้ามีครบ2อย่างถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเป็น stroke เอาประสบการณ์ผมเองส่วนตัวเลยคนไข้เป็น stroke มาเนี่ยเป็น stroke คือมีลิ่มเลือดเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยนะครับถามว่าผมจ่าย Statin ไหม นะเห็นไหมมันก็เข้า1ใน2ไงนะผมก็จ่ายโดยส่วนใหญ่ผมจ่ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีความเสี่ยงแล้วเพราะเขาเคยกิน ขออภัยเขาไม่เคยกินเขาเป็นแล้วเขาเป็นโรคของหลอดเลือดแล้วนะครับ นะผมจึงจ่ายให้เขาแม้ระดับคอเลสเตอรอลของบางคนเนี่ยจะไม่ได้ดูสูงผิดปกติไปมากก็ตาม ผมก็ยังคงจ่ายให้เขาเหตุผลนี้ก็คือว่าเหตุผลเพราะว่าเขามีความเสี่ยงทางโรคหลอดเลือดนั่นเองนะครับ นะทีนี้ก่อนที่จะ รู้ว่าระดับคอเลสเตอรอลจะจ่ายยา Statin หรือเปล่าอันที่1ก็คือต้องรู้ระดับคอเลสเตอรอลก่อนถูกไหม ระดับคอเลสเตอรอล total นะ total cholesterol เนี่ยควรจะอยู่ไม่เกิน200มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ200นะครับจำตัวเลขง่ายๆนะครับและอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัว LDL นะ LDL เนี่ยนะครับอันนี้มันสูงต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ความเสี่ยงของคนนะครับเอาแบบคนทั่วๆไปเลยเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ควรสักเกินสัก130นะไม่ควรเกิน130นะครับแต่ในคนที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเช่นเคยเป็น stroke มาก่อนนะหรือเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อนเป็นต้นนะหรือคนที่เป็นเบาหวานซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดอยู่แล้วเนี่ย ตัว LDL เนี่ยนะเขาจะมักจะคีปให้ต่ำกว่าปกตินะครับอาจจะแบบต่ำกว่า 70-80 เป็นต้นนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือระดับของไขมันที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับเอาเป็นง่ายๆว่า total cholesterol คือคอเลสเตอรอลทั้งหมดไม่ควรจะเกิน200ในขณะที่ระดับ LDL เนี่ยไม่ควรจะเกิน130ในนี้ก็ให้100นะแต่เท่าที่ผม practice อยู่ในกับคนไข้เนี่ย คนไข้ปกติผมก็จะคีปประมาณสัก130นะครับนะ โอเคนะครับ บางคนเนี่ยไม่มีความเสี่ยงทางโรคหลอดเลือดเลยเนี่ยตัว LDL ก็ให้สูงขึ้นกว่านั้นได้นะครับ ทีนี้ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งไปเกี่ยวข้องกับระดับคอเลสเตอรอลเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณมีความเสี่ยงเหล่านี้ที่ผมจะพูดให้ฟังเนี่ยนะครับ แล้วคุณดันมีคอเลสเตอรอลสูงอันเนี้ยผมบอกจริงไม่ดีเลยนะครับความเสี่ยงเหล่านั้นคืออะไรนะครับ สูบบุหรี่นะเจอผมทุกคนผมบอกเลิกสูบบุหรี่หมดนะครับไม่เคยออกกำลังกายเลยนะครับนะมีความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวานน้ำหนักตัวเกินนะครับหรือเป็นโรคอ้วนก็ได้นะครับนะบางคนเนี่ยเคยไปทำไอ้โรคดูความกว้างของหลอดเลือดที่คอปรากฏว่ามี plaque ที่อุดแล้วนะครับ นะหรือหลอดเลือดส่วนปลายก็ตามนะครับ นะแล้วก็มีประวัติของคนในครอบครัวที่มีประวัติโรคหัวใจเป็นต้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนที่เป็นโรคหัวใจในผู้ชายที่อายุต่ำกว่า 55 ปีนะอันนี้เป็นประวัติที่ strong มาก strong มากนะครับนะและในผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า 65 ปีเมื่อกี้ผมพูดมากกว่าหรือน้อยกว่า ต้องบอกว่าน้อยกว่า 55 ปีนะผู้ชายเนี่ยเป็นเร็วหัวใจ heart attack น้อยกว่า 55 ปี ผู้หญิงที่เป็น heart attack ก่อนอายุ 65 ปี แล้วคุณเป็นญาติของเขา อันเนี้ยคุณเสี่ยงมากพอสมควรนะครับ แล้วก็มีอายุที่สูงขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้ เอาละทีนี้คอเลสเตอรอล guideline บ้าง guideline บ้างนะครับ ไม่ได้มีคนที่เป็นทุกคนเนี่ยจะต้องกิน statin นะ อันนี้เป็น guideline จาก US United States นะครับ Preventive Service Task Force นะครับ American College of Cardiology and Heart Association นะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของอเมริกาก็แล้วกันนะ ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ มีคนเขียนว่ารอคิวพบคุณหมอครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน กลุ่มที่1นะครับ คนไข้ซึ่งไม่ได้เป็น heart ไม่มีประวัติโรคหลอดเลือดอะไรต่างๆหรอกนะ แต่ว่ามีความเสี่ยง ที่คำนวณดูแล้วนะวันนี้ผมไม่ได้เอา tools ในการคำนวณมาให้ดูไม่งั้นงงกันใหญ่นะว่าใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยจริงๆ เรื่องนี้เคยนำเสนอไปทีละ นะใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดนะมันมีวิธีการคำนวณอยู่นะครับ จริงๆ วิธีการคำนวณเนี่ยนะมันก็มีการคำนวณเดี๋ยวผมบอกสูตรนิดนึงแล้วกันนะว่ามันจะใช้ระดับของคอเลสเตอรอลเลเวลจะใช้เพศ ใช้เชื้อชาติ ใช้ คนที่สูบบุหรี่หรือเปล่า แล้วก็ลักษณะของhealth condition ของเรานะครับนะในคนที่บอกว่า 10 ปีข้างหน้าเนี่ยคุณจะพบ กับ ความเสี่ยงของโรคหลอดเลือด อันเนี้ยแม้คุณจะไม่มีประวัติอะไรเลยก็ตาม คุณควรจะกิน statin นะ ที่ 2 ก็คือว่ามีโรคหลอดเลือดอยู่แล้วอะนะที่บอกว่าเส้นเลือดแดงของคุณเนี่ยมันแข็งอะนะเช่นคุณเคยเป็น stroke มาก่อน คุณเป็น TIA มาก่อน TIA ก็คือเป็น stroke แบบชั่วคราวมาก่อนนะครับหรือคุณเป็นโรคหลอดเลือดส่วนปลาย มาก่อนนะครับ หรือเคยผ่าตัดพวกโรคหลอดเลือดหัวใจมาก่อน อันนี้คุณมีความเสี่ยงถูกไหมนะคุณก็ควรจะกิน statin นะครับ ต้องรักษา LDL ไว้นะครับมาระดับของคอเลสเตอรอลไม่ให้เกินไปนะเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ควรจะกิน statin กลุ่มที่ 3 ก็คือทีนี้มาดูระดับของคอเลสเตอรอลบ้างนะถ้า LDL เนี่ยมันเกินนะครับ สูงมากอ่ะเช่นมากกว่า 190คุณไม่มีประวัติอะไรเลยอย่างเงี้ยคุณก็ควรจะกินนะ190 ขึ้นไปเนี่ยควรกินแล้วนะครับถ้า 140 บางทีอาจจะควบคุมอาหารไลฟ์สไตล์อย่างนี้ยังพอทันอยู่ แต่ถ้ามากกว่า 190 นี้ผมว่ากินเถอะนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน นะครับ กลุ่มคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะอันเนี้ยควรจะกินแล้วก็ควรจะลดระดับของ LDL ให้ต่ำกว่าปกติ พอสมควรด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะเบาหวานเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดค่อนข้างมากนะครับ นะ เอาละทีนี้ พูดถึงยาจบไปละ statin ทีนี้มาพูดถึงไลฟ์สไตล์นิดหนึ่งนะ ไลฟ์สไตล์นิดหนึ่งไลฟ์สไตล์ที่เราจะลดนะหรือป้องกันโรคพวกหลอดเลือดต่างๆแม้กระทั่งโรคหัวใจและโรคสมองเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับไลฟ์สไตล์เหล่านั้นนะครับวันนี้ฟังไว้เลยนะแล้วถ้าใครยังไลฟ์สไตล์เหล่านี้ไม่ครบผมแนะนำว่าควรจะทำให้ครบนะอันที่1ใครสูบบุหรี่อยู่ให้เลิกซะนะให้เลิกซะนะครับ อันที่2กินอาหารที่เป็น healthy diet นะ healthy diet คืออะไรก็คือมีผักเยอะๆโอ้พูดไปนี่เราก็ยัง <laughs> ทำเองไม่ได้เพราะยังชอบเนื้ออยู่นะกินผักผลไม้นี่ต้องเน้นนะผลไม้ที่ไม่ใช่รสหวานนะอย่างเช่นตอนนี้โอ้โหนะทุเรียนมะม่วงกำลังออกทีเดียวนะกินปลาเยอะๆนะครับกิน whole grain นะครับกิน ไขมันที่เป็น low in saturated fat นะครับนะไม่กิน trans fat นะครับนะไม่กิน trans fat นะครับ แล้วก็ลดพวก carb ลงลดเกลือลงเป็นต้นนะอย่างนี้ช่วยได้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่า healthy diet นะครับ นะแล้วก็อันที่3ก็คือให้ เขาเรียกว่า active นะมี physically active นะก็คือออกกำลังกายนะหรือไม่ก็ทำงานที่เป็น เพิ่ม activity ให้ร่างกายนะไม่ใช่ทำงานนั่งโต๊ะแล้วนั่งไปทั้งวันจนกลับบ้านแล้วไม่ได้ทำอะไร นะครับ ข้อที่4ก็คืออยู่ในระดับของน้ำหนักตัวที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับอันนี้แหละเป็นการที่เป็น healthy lifestyle 4ข้อหยุดสูบบุหรี่ นะกินอาหารที่ดีนะครับ มี physical activity ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ maintain weight น้ำหนักตัวที่เหมาะสมกับตัวเองเอาไว้นะครับ นะ บางคนเนี่ยการกินไอ้ตัว statin เนี่ยนะกินไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะได้ลดระดับลงก็ได้นะครับถ้าทุกอย่างเนี่ย control ได้เช่นคุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วนะระดับคอเลสเตอรอลของคุณลดลงแล้วคำนวณ risk ของการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆแล้วคุณลดลง อันนี้มีสิทธิ์เหมือนกันนะที่คุณหมอเนี่ยจะลดระดับยา statin ลงนะครับ ทีนี้ side effect บ้าง นะจริงๆแล้ว statin เนี่ยเป็นยาที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะ side effect ค่อนข้างจะน้อยนะครับคือน้อยอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่มันมี side effect อันหนึ่งที่หลายๆคนกลัวก็คือพวกกลุ่มที่เป็น กินไปแล้วปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช่ไหมหรือบางคนนานๆเจอทีนะกล้ามเนื้อนี่สลายเลยเอาประสบการณ์ผมโดยส่วนตัวทั้งชีวิตที่ความเป็นหมอมาไม่เคยเจอเอางี้แล้วกันไม่เคยเจอนะแต่ว่ามีหมอท่านอื่นก็เคยเจอนะครับนะแต่เจอที่ปวดกล้ามเนื้อเนี่ยเจอเรื่อยๆนะครับถ้าพอทนไหวนะหรือว่าปวดจากเหตุอื่นๆก็รักษากันไปอาจจะกินต่อแต่ถ้ากินแล้วทนไม่ไหวจริงๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนกลุ่มนะครับเอาทีนี้ common เลยที่เจอบ่อยๆเลย side effect ของ statin คืออะไรนะ ปวดหัวนะนี่เจอบ่อยมีคลื่นไส้นะครับแล้วก็มีอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อได้นะครับนะแต่ว่าเขาบอกว่าเคยมีคนเนี่ยนะทำการศึกษาว่า พอเรารู้ว่าเรากิน Statin เราก็จะรู้สึกว่าเราปวดข้อปวดหัวขึ้นมาถูกไหมเขาก็เลยศึกษาเลยนะว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าหรือมันเป็น placebo effect placebo effect ก็คือว่าคุณกินคุณเป็นเนี่ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณกินอะนะเขาก็เลยทำ double blind control double blind control เลยนะให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกิน Statin อีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องกิน Statin โดยไม่บอกนะแต่หลอกว่าเขาก็กิน Statin เหมือนกัน <laughs> นะแล้วดูผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะปรากฏว่าไงเพื่อนๆรู้ไหมครับ ปรากฏว่า นะทั้งสองกลุ่มเนี่ยเกิด side effect เท่าๆกัน <laughs> ไม่ว่าคุณจะกิน Statin หรือคุณจะไปกินยาหลอกนะการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อต่อปวดหัวคลื่นไส้เหมือนกันนะแปลว่าอะไรแปลว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะใจจริงๆนะครับนะมันเป็นเพราะใจจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้เกิดขึ้นแบบ ที่เกิดขึ้นจาก Statin โดยตรงจริงๆนะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีนะ ทีนี้ side effect ที่ serious ของ Statin ล่ะ serious มีไหมมีครับบางทีทำให้ เบาหวานขึ้นบางคนมี นะครับบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปเกิดกล้ามเนื้อสลายเลยเขาเรียก muscle cell damage ซึ่งอันนี้น้อยมากนะและมักจะเกิดขึ้นในกลุ่มคนที่ให้ high dose statin นะครับนะ เพราะฉะนั้น ต้องระวังเพราะว่ากลุ่มนี้พอ กล้ามเนื้อมันสลายเนี่ยนะไตมันจะวายตามมานะครับ นะมีปัญหากับตับบ้างนะเกิดการทลายตับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ memory คือความจำบ้างนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเอาละ วันนี้เนี่ย พูดเรื่อง Statin ให้ฟังค่อนข้างที่จะหลากหลายแง่มุมนะครับซึ่งข้อมูลที่ผมเอามานี้มาจาก Mayo Clinic นะครับ สรุป4คำถามสุดท้ายครับ4คำถามสุดท้ายถ้าคุณจะกิน Statin คุณถามตัวเอง4ข้อนี้นะครับเพื่อนๆนะ อันที่1เรามีความเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดไหม นี่ถามไว้ก่อนคำถามที่1ถ้ามี weight ไปทางจะกินนะถ้าไม่มีเลยเอาพักไว้ก่อนมาดูคำถามข้อที่2นะครับ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์คุณเองได้หรือเปล่านะถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเช่นกลับมา active มากินอาหารที่เหมาะสมรักษาระดับของ น้ำหนักตัวให้เหมาะสม นะคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องกิน Statin ก็ได้ นะครับ คำถามที่3คุณกังวลไหมถ้าคุณจะต้องกิน Statin ไปชั่วชีวิตนะถ้าคุณกังวลมากเนี่ยคุณอาจ จะต้องหาวิธีที่เราจะไม่ต้องไม่กินยานะครับเพราะว่า Statin มันเป็นยาที่มันกินก็เรียกว่า lifelong กินก็กินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะไม่รู้จะหยุดวันไหนนะครับ นะ ข้อที่4คุณกลัวผลข้างเคียงของ Statin หรือการกิน Statin แล้วไปกินยาอื่นๆแล้วมันมี อะไรเขาเรียกว่ามี drug interaction กันกลัวมากขนาดไหนหรือคุณกินอยู่หรือเปล่านะครับถ้ากินอยู่อันนี้คุณก็ต้องกังวลเกี่ยวกับ Statin นิดหน่อยนะครับนะนี่คือ4คำถามที่ต้องถามตัวเองนะว่า เราคิดจะกิน Statin หรือเปล่า นะครับ อ้าวโดยส่วนตัว <laughs> โดยส่วนตัวประสบการณ์เกี่ยวกับ Statin นะครับ คุณพ่อคุณแม่กินนะคุณพ่อคุณแม่กินเพราะว่ามีความเสี่ยงมี risk นะครับของโรคหลอดเลือดต่างๆแล้วก็ OH แล้วก็ระดับไขมันก็สูงแล้วก็ยากมากที่จะไป control อาหารเพราะว่าก็กินตามใจโดยส่วนใหญ่นะครับ อันโดยส่วนตัวพ่อแม่กิน พี่ชายกินพี่ชายก็กินนะครับ ผมเองตัวผมเองกินหรือเปล่านะอ้าวเล่าประสบการณ์ไหนเพื่อนๆทายสิ <laughs> ว่าตัวผมเองเนี่ยกิน Statin หรือเปล่า <laughs> กิน Statin หรือเปล่านะครับ ถ้ากิน ถ้าคิดว่าผมกินอันนี้เล่นเกมกันนิดหน่อยท้ายคลิปถ้าคิดว่าผมกิน Statin อยู่กด1ถ้าคิดว่าผมไม่ได้กิน Statin กด0ลองดูซิว่าเพื่อนๆมองหน้าผมเนี่ย ในฐานะที่ผมเป็นหมอนะที่รักษาเรื่องนี้มาเยอะมาก นะพูดมาจนจบเนี่ย ถามผมกินหรือเปล่านะพี่มนต์บอกไม่กินค่ะ พี่มนต์ศูนย์มาเลยป้าขวัญบอกกินคุณสกายบอกกินนะคุณวีนาบอกไม่กิน คุณบินกินนะครับพรพิมลสินชัยบอกไม่กินนะครับ มีคนบอกว่าผมไม่กินเยอะแยะเลยนะครับ คือเอางี้อ้าว สมัยก่อนเนี่ย มีทั้งกินทั้งไม่กินสลับกันมานะคุณศินีนาถบอกผมไม่ได้กินนะ <laughs> คุณนีนาบอกไม่ได้กินโอเค เล่นเกมกันนิดหน่อยเฉลยนะ สมัยก่อนเนี่ยนะผมชอบวิ่งแล้ววิ่งเยอะมากเลย แล้วก็วิ่งมาราธอน เคยวิ่งมาราธอนมาแล้วนะเห็นอ้วนๆอย่างเงี้ย <laughs> เคยวิ่งมาราธอนมาแล้วนะปรากฏว่าผมก็ไป มีวันหนึ่งไปออก OPD นะ นั่งคุยกับหมออายุรกรรมท่านหนึ่งนะ หมออายุรกรรมท่านก็เป็นนักวิ่งเหมือนกัน นะครับ ท่านก็ถามผมวีรพันธ์ เอ้ยยูกิน Statin หรือเปล่า ผมบอกไม่ได้กินครับพี่ ไม่ได้กิน พี่เขาก็ ยกตัวอย่างเคสหนึ่งบังเอิญวันนั้นน่ะมีเคสที่ มีคุณหมอ อายุรกรรมท่านหนึ่งเป็นนักวิ่งเหมือนกันวิ่งด้วยกันด้วยเคยวิ่งด้วยกันด้วยไปออกงานเดียวกัน แข็งแรงดีมากวิ่งมาราธอนวิ่งอะไรจนแบบโอ้โห สุดยอดเลยอะนะปรากฏว่าท่าน heart attack แล้วก็ช่วยไม่ทัน เสียชีวิต นะในสนามซ้อมวิ่งเลย นะครับ พี่ที่เป็นหมออายุรกรรมคู่กัน2คนเนี่ยเขาอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน เขาก็บอกว่าวีรพันธ์ผมคิดว่านะส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้าพวกเราเนี่ยนะเราออกกำลังกายแล้วเราก็ไม่เคยเช็ค heart ของเรานะว่าเรามีไอ้ plaque มีอะไรมากมายขนาดไหนเนี่ย พี่กลัวว่ะพี่ก็กิน พี่เขากิน พี่เขาบอกวีรพันธ์กินไหมนะผมบอกแล้วผมบอกไม่ได้กินอ่ะ ผมก็เลยพี่ก็บอกเฮ้ยกินเถอะ <laughs> เขาแนะนำ <laughs> อย่างนี้นะ ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็กิน ผมกิน Statin เพราะอะไรเพราะผมก็ออกกำลังกายแล้วจริงๆแล้วผมเป็นคนน้ำหนักตัวเกินนิดหน่อยแต่ผมไม่ได้มีโรคประจำตัวนะไม่ได้มีเบาหวานความดันอะไรไม่มีนะครับแล้วก็เป็นคนออกกำลังกายแต่โดยส่วนตัวเนี่ยโดยส่วนตัวต้องบอกว่าอย่างนี้นะ ผมเนี่ยผมค่อนข้าง favor ไปทาง Statin นะครับ มีหมอหลายท่านไม่ favor นะต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวมาออก <laughs> เดี๋ยวจะทำให้นั่นกันได้นะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยผม favor Statin เพราะฉะนั้นผมไม่ได้กลัว side effect ของมันมาก ก็กินบ้างลืมบ้างครับโดยเฉลี่ยก็กิน 70-80% น่ะ 70-80% เคยเช็คระดับคอเลสเตอรอลเกินนิดๆนะส่วนตัวผมเองเกินนิดๆ200นิดๆนะแต่ไตรกลีเซอไรด์ก็นิดหน่อยสูงพอสมควรเพราะชอบเป็นโรคกินดีอยู่ดีจะชอบกินขนมหวาน <laughs> นะ ขนมหวานกับผลไม้หวานๆทุเรียนมะม่วงนี่ชอบมากนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเองนะก็มีตัวเดียวที่ผมกินก็คือ Statin นะโดยส่วนตัวเองกิน Statin นะครับกินนิดเดียวนะกินนิดเดียวกินแค่เอาเม็ดนึงมาหักครึ่ง นะฮะ <laughs> คุณณชพรบอกขายดีอีกแล้ว Statin ขายดีอีกแล้วก็อย่าไม่ต้องไปกินตามเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามีคำถาม4ข้อนั่นน่ะ คำถาม4ข้อสุดท้ายนะว่า มันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับแล้วผมก็ รู้สึกว่าผมไม่ได้กลัว side effect ของ Statin มากนะทีนี้คนกิน Statin ผมให้ trick ไว้นิดนึงนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ออกกำลังกายด้วยนะยังไงก็ control weight ด้วยนะครับแล้วก็กินปลาเยอะๆกินปลาเยอะๆนะครับพวกนี้โอเมก้า3เนี่ยมันช่วยผมเชื่อว่ามันช่วยควบคู่กับ Statin เนี่ยมันช่วยลดผลข้างเคียงของ Statin ลงและช่วยในเรื่องของ risk ของ stroke หรือโรคหลอดเลือดต่างๆได้มากนะครับ อาหารที่มีโอเมก้า3เยอะๆนะให้พยายามกินนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้น หลายคนก็กลัว Statin นะแต่โดยส่วนตัวแล้วนะก็อย่างที่บอกไปตัวผมเองเนี่ยผมไม่กลัวมากและผม favor ซะด้วยซ้ำไป และผมรักษาคนไข้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ใช้ Statin ในการรักษาเขามากพอสมควรนะครับ ก็ ไม่ได้ไปชวนให้มากินเหมือนผมนะทุกคนจะต้องกลับไปย้อนฟังใหม่ว่าคุณเหมาะกับการกิน Statin หรือเปล่า นะครับแต่วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่า เล่าให้ฟังก็ต้องเล่าตัวเองด้วยนะเพราะว่าเวลาผมพูดอะไรผมพูดด้วยความจริงใจเสมอ นะครับ พูดด้วยความจริงใจเสมอนะผมไม่เอาสิ่งที่ผมไม่พูดไม่สิ่งที่ผมไม่ได้ทำมาพูดให้ฟังนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ เล่าโดยประสบการณ์ด้วยเพื่อให้ครบถ้วนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะคุณซินีนาถก็กินอยู่คงจะอุ่นใจกันเยอะเลยเพราะว่าหมอก็กิน <laughs> โอเคนะ ผมส่วนตัวผมกิน Atorva แค่10มิลลิกรัมนะครับรู้สึก10มิลลิกรัมใช่ Atorvastatin เอามากินแค่10มิลลิกรัมนะครับ Fish Oil ช่วยได้ครับ Fish Oil ช่วยได้กินได้เลยนะครับนะถ้าไม่มี side effect ของเขานะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ